สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องช่อง เอส เค ชาแนล ครับ มื้อนี้เฮาสิพามาชม ควายนะครับ ควายในห้างตะครับ ส่วนสิมีราคาเป็นจังใดนั่น
ว่าออกมานำบ่
จัง ควายไปเบิ่งกันเด้อครับ เด้อ มีทั้งงัวทั้งควายเด้อครับมื้อนี้ เดี๋ยวพาชมบรรยากาศทุ่งนาก่อนครับ ฟ้าหลังฝนนะครับยามมื้อแลงบรรยากาศ หญ้ามีแต่หญ้าเด้อครับบ่มีข้าว เดี๋ยวเราพาไปชมเลยครับ หวัดดีครับนายห้าง
สวัสดีครับ
ว่าอยากมาชมควายไหมครับ
ครับผม
มาคือหลายแต่วานอยู่ตลาด
หลายอยู่ครับ
อาดควายในห้างตะยังไดยังหลายแต่ครับ
ครับ
ตัวนี้จักบาทเนาะครับนี่
ตัวนี้สี่หมื่นสองพันหาครับผมติดมัดจำแล้วตัวนี้
สี่หมื่น ตัวนี้ติดมัดจำแล้วเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ
เอาตัวน้อยๆนี่ลูกตัวใดครับนี่
ตัวน้อยๆนี่ลูกแม่นี่ครับผม
ลูกแม่นั่นบ่ไปบ่ละ ราคาใดเดี๋ยวให้เพิ่นเบิ่งนะครับ ไปลาไปย่างไป ตัวนี้ลูกตัวผู้
ลูกตัวผู้ครับ
ลูกตัวผู้นะครับเบิ่ง
ลูกพ่อหน้าบ้านนี่ละ
เบิ่งในห้อยเพิ่นที่บอกราคานะครับ
ครับ
ตัวดีนะครับเล็บดี ส่วนสูงกับประมาณร้อย
ร้อยร้อยยี่สิบบวก
เศร้าห้า เออร้อยยี่สิบบวกนะครับลูกดีดีนะครับ
ร้อยยี่ห้ายี่หก
พี่น้องครับ ลูกกำลังกินหญ้านะครับนี่ลูกดีดีหน้าตาดีนะครับ แม่ลูกแรกนะครับ
มันอยู่บางคุมซื่อๆมันในเตี้ย
ครับ มันอยู่ข่อยๆจังหน่อยนะครับ ราคาเท่าไหร่ครับ
แม่ลูกนี่เปิดไว้ ห้าหมื่นเจ็ดพันครับผม
ห้าหมื่นเจ็ดพันนะครับ
ครับ
ห้าหมื่นเจ็ดนะครับ
ความทรงครับพี่น้อง
พร้อมส่งนะครับ
ครับผม รับประกันตามนี้หมดทุกหมอง
หางดกหางดอก ขาทกขาถอน
เพราะว่ากันเป็นแม่ลูกเข้าฉีดวัคซีนเนี่ยพร้อมครับ
ครับผม
วัคซีนปากเท้าเปื่อย
โอ้ งามงามครับพี่น้อง เบิ่งเบิ่งลูกมันนะครับ กำลังกินหญ้าครับ อนาคตสามหมื่นนี่เนาะ
ครับ ขันบ่ขายว่าจะหาหกปีนี้ได้ฮอดแสนครับ
คันคันบ่ขาย แม่มันทับไปครับ
แม่ยังบ่ทับครับแม่ท้องว่างครับ
แม่ยังบ่ทันทับเนาะครับ เดี๋ยวสิพาเบิ่ง ชมเบิ่งเล็บนะครับ เล็บดีนะครับควายตัวนี้ เล็บดีท้ายดีอยากตื่นคนจังหน่อยนะครับ เพราะว่า
พอมันตังกิน
มันมาต่างกินนะครับ พาไปชมอีกจักตัวตัวที่สองนะครับ
ตัวที่สองครับผม
ตัวที่สอง แม่สาวด้วยครับ
แม่สาว
คิงดีเหลืองด้วยครับ
ชิ่งดีเลี้ยงหุย
เหลืองอุยหุย
เอาหลุดแล้วคน
ครับพี่น้อง แม่สาวน้อย แม่สาวน้อย ถ่ายก็ดีตัวนี้หางก็ดี ว่าตัวนี้เป็นตะเลี่ยงแห้งนะครับ ผู้ใด สนใจอยากเอาไปเป็นแม่บอกแม่พันธุ์นะครับ นี่ควายบ้านๆเฮา สายพัฒนานะครับ อ่องข้อชัดตาแต้มอีก ราคาเท่าไหร่นะฮะ
แม่นี่เปิดไว้ที่สามหมื่นเก้าพันหาครับผม
สามหมื่นเก้าพันห้าร้อยนะครับ ผู้ใดสนใจ ก็ติดต่อเพิ่นมาได้เด้อครับ เดี๋ยวเฮาสิเดี๋ยวให้ในห้างเพิ่นบอกเบอร์โทรนะครับ
ครับ ครับผม
ควายอยู่นี่ขายทุกตอนบ่
ขายทุกตัวครับ
ขายทุกตัว นี่ครับพี่น้องเล็บดี
รับประกันตอนนี้มันชั่วโมงครับ
ควายอยู่นี่มีแต่ตัวเล็บดีๆเนาะครับโอ้สูงเท่าไหร่ครับนี่
สูงร้อยยี่สิบครับ
สูงร้อยยี่
ประมาณ
ร้อยยี่กะสิเต็มเต็มกะสิร้อยสามสิบกว่าเนาะ
ยี่สิบบวกอยู่ ครับ
แม่นเป็นสาวเต็มเต็มมางัวห้องเบิ่งอีกตัวที่สามครับเนี่ยแม่สาวของแท้นะครับนี่
แม่สาวน้อยครับผม
แม่สาวน้อยเปิดไว้ราคาเท่าใด
เปิดไว้สามหมื่นสามพันห้าร้อยครับ
ในห้าง สามหมื่นสามพันห้าร้อยนะครับ
ราคาต่อรองครับ
ตอนนี้ร้อยยี่เนาะ
ครับร้อยยี่อยู่
ประมาณร้อยยี่นะครับนี่ครับเบิ่งหางก็ดีนะครับกล้วยเพิ่นเบิ่งนี่ละหูครับนี่หางบ่มีหางดกหางดอกนะครับ
รับประกันหางดอกหางนั่น ก็เคี่ยมได้ครับ
แข้งขาดีควายประมาณสิบสิบเอ็ดเดือนเนาะ
ครับ
ประมาณนี้เนาะ
กล้วยน้อยๆอยู่สิบเหรียญ
ควายน้อยอยู่อนาคตดีนะครับควายตัวนี้ควายอนาคตดีราคาเท่าไหร่ก็ครับ
สามหมื่นสามพันครับผม
สามหมื่นสามพันห้าร้อยนี่ครับเบิ่งหน้าตาแต่ผู้ขายก็รอพอแห้งแล้วครับ
ราคาต่อรองครับผม ปานหมู
ปานหมูครับผู้ขายนี่ครับท่านใดสนใจควายน้อยติดต่อได้ทางใดครับควาย
ครับเดี๋ยวท่านสิบอกท้ายคลิปครับเบอร์โทรศัพท์ครับ
นี่บอกท้ายคลิปเนาะ
ครับ
นี่ครับอ้ามีแต่ตัวงามๆนะครับพี่น้องเอ้ย
ก็ตกเป็นตะเลี่ยงครับ
มีแต่ตัวเป็นตะเลียง
ไปคัดสรรมาอย่างดีมิตรเกียรติพี่เนียมครับพี่น้อง
พี่เนียมอีกแล้วครับนี่ตัวหนึ่งแม่ม่านเพิ่นว่านี่แม่ม่าน
แม่นี่ท้องเจ็ดเดือน
ท้องเจ็ดเดือนรับประกัน
ประกันท้องครับ
ท้องพ่อคุ้มฝูงบ่
ครับท้องท้องพ่อคุ้มฝูง
พ่อคุ้มฝูงกับตัวใหญ่เติบอยู่เด้อครับเด้อร้อยห้าสิบพุ่นละพ่อคุ้มฝูงเพิ่น
พ่อข้าเจ้ากับตัวใหญ่เติบอยู่
ครับ
ตัวดี
ตัวดีท้ายดีหางดีสำหรับพี่น้องผู้สิมักเลี้ยงควายราคาบ่ถึงแสนนะครับสายพัฒนานี่แหละครับพี่น้อง
แม่บ้านๆครับ
เอาไปเลี้ยงขี่ใส่ไร่ใส่นาขี่ก็ได้ขาย
แม่นี่เปิดไว้สี่หมื่นเก้าพันห้าร้อยครับ
เปิดไว้สี่หมื่นเก้าพันห้าร้อยนะครับ
ครับพร้อมส่งครับราคาต่อรองได้ครับ
พร้อมส่ง หน้าตาดีนะครับบักคิกนี่แถมบ่นอครับ
อันมันคลิกนี่คันโปรโมชั่นนี่ช่วงนี้มันโปรโมชั่นได้พี่น้องเด้อบ่ว่าแถมเด้อ
ใครอยากได้บักคิกก็ติดต่อเพิ่นได้ครับนี่เบอร์โทรเบอร์หยังครับกันสิเพิ่นสิติดต่อควายนี่ครับ
ครับ ศูนย์หกหนึ่งหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่งหนึ่ง
แปดหนึ่ง
แปดหนึ่ง
ศูนย์สี่หกห้า
ศูนย์สี่หกห้า
ครับ
ครับ
ห้อยตะบ้านเล่าดอกไม้ตำบลเล่าดอกไม้
บ้านเราดอกไม้ครับครับอยู่
อำเภอเชียนส้มจังหวัดมหาสารคามครับ
เบิ่งโตจริงได้
ครับส้มตัวจริงได้ครับ
มาชมมาบ่แม่นบ่มาเล่นมาม่วนมาเบิ่ง
มาเด่นก็ได้ครับผม
แม่นครับมาชมให้เพิ่นแหน่เด้อพี่น้องเด้อนี่ครับเบิ่งไทย อ้อกินหญ้าดีตลอดควายเพิ่น กินหญ้าดีทุกตัว ใส่คือว่ามีงัวอีก
เดี๋ยวเสียงว่าไม่ลูกไม่เบิ่ง
เดี๋ยวเพิ่นเสียวงัวไม่เบิ่งนะครับเดี๋ยวเฮาถ่ายควายเบิ่งครับ สำหรับราคาโทรสอบถามเพิ่นได้เลยนะครับเด้อเฮาสิลงไว้ ในหัวคลิปครับ ควายแม่นี่ท้องเจ็ดเดือนพ่อคุ้มฝูงนะครับนี่นี่แม่น้อยนี่แม่น้อยแม่นี่ก็ติด ล่างขี่ยังน้อยบ่ทันจับอยู่เด้อครับเงื้องหางแล้ว หูไหลครับ นี่แม่น้อยนะครับนี่เป็นตะเลี่ยงครับ แข้งขาดีเล็บดีหน้าตาก็ดีนะครับควายแม่น นะครับหน้าตาดี หน้าตาสวยนะครับ คิ้งดีนะครับแม่นี่คือกันนะครับ แม่นี่สิ สิบสามสิบสี่เดือนนะครับควายแม่ หน้าตาดีคิ้งดีเบิดนะครับ สนใจก็ ทัก เอ็ม เค ชาแนล มาก็ได้ครับ หรือสิทักในห้างตะนะครับ บ้านเล่าดอกไม้ มาชมมาเบิ่งมาเยี่ยมชมฟาร์มเพิ่นก็ได้ครับ ตัวนี้เพิ่นขายไปแล้วนะครับนี่ติดมูลาครับเพิ่นว่า ขายไปในราคาสี่หมื่นกว่าบาทนะครับ นี่แม่นโครงสร้างดีนะครับควายสิบ ควายปีกว่าๆนะครับ ควายปีกว่าๆ บรรยากาศดี งัวก็มีเด้อครับพี่น้องบัดนี้ อ่าควายน้อยลูกมันเลยครับนี่ คือแดงดีที่ห้าง ราคาได้เนาะครับ
แม่ลูกเปิดไว้แปดสิบห้าครับผม
แม่ลูกแปดหานะครับตัวละสี่หมื่นสองพันห้าร้อย นี่ครับ แม่ร้อยสามสิบบวก
ครับ
สามสิบถึงสี่สิบนะครับ เบิ่งงัวเด้อครับพี่น้อง เบิ่งงัวเบิ่งที่การจ่ายลูกเด้อครับลูกตัวใดลูกมันครับ พอมันตัวใด
ลูกที่เป็นลูกของฮุตตันครับ
หุดตันนะครับป้าแดงจนว่าดำเด้อครับพี่น้อง นี่ครับ ไปละ ลูกหุดตันนะครับเบิ่งแนว ราคาเท่าใดก็
แปดหมื่นห้าพันครับผมแม่ลูก
แปดหมื่นห้าพันห้า
ราคาต่อรองได้ครับ
แปดหมื่นห้าพันห้าร้อย
ครับ
ราคาต่อรองได้เบิ่งลูกเด้อครับ เม็ดบักขาม
ลูกได้ห้าเดือน
ห้าเดือนกว่าๆลูกหุดตันเด้อครับ อนาคตไกลครับ เฮ็ดเขาหรอบ่ครับนี่
เฮ็ดเขาแล้วครับ
อืม
เฮ็ดมาแต่น้ำเจ้าของเก่าแล้ว
ยังบ่ทันนิ่งนะครับเด้อ ครับแม่ เบิ่งหน้าเบิ่งตานะครับ ดีนะครับ เป็นตาเลี้ยงหลายครับ ให้ลูกนี่โพดแล้วกินยาก็ดีเพิ่นว่า
กินยาดี
ราคานี่พร้อมส่งบ่
ความทรงครับ
หรือ คุยกันได้
คุยกันได้ครับต่อรองกันได้
คุยกันได้รับประกันขาทกขาถอน
ครับรับประกันครับ
สู่แนวผู้ใดอยากมาเบิ่งกับมาเยี่ยมได้ที่
อยู่ฟาร์มด้วยครับ
อยู่ฟาร์มบ้านเล่าดอกไม้นะครับ ติดถนนใหญ่เลยเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ ติดถนนเชียงยืนข้ามใหญ่ครับ
เชียงยืนคำใหญ่นะครับ เชียงยืนชื่นชมนี่แหละครับนี่ ลูกของแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ เอาในห้างบอกเบอร์โทรเพิ่นไม่แน่ห้าเพิ่น
ศูนย์หกหนึ่งหนึ่ง
ครับ
แปดหนึ่งศูนย์สี่หกห้าครับ
ศูนย์หกหนึ่งหนึ่งแปดหนึ่งศูนย์สี่หกห้านะครับติดต่อมาได้นะครับ
ครับผม
ติดต่อในห้างเพิ่นโดยตรงนะครับเว้าถือคอขอกินเพิ่นกับบ่ทีหรอกครับ
ครับ
มาอยู่นี่อาจสิมี เหล้ากับเบียร์
ครับมีอยู่แล้วครับผม
<laughs>
เป้าถือกันราคากันเองครับ
ครับผม
ราคาเกษตรกรพี่น้องจับต้องได้ครับ
เออ เบิ่งได้อครับพี่น้อง มาให้ลูกงามแต่จอยๆ
ง่วงหัวก็ได้ลูกตัวเดียว แม่ยังสิสูงไปอีกสิใหญ่ไปอีกอยู่
แม่ยังสิใหญ่ไปอีกอยู่เด้อครับนี่ให้ลูกงามนะครับ
ง่วงจังสี่ละพี่น้องทรงลูกดี บ่ถึงที่ประเด็นเรียบร้อยดอกเข้าก็เฮ็ดจังสี่เอา
ครับผม
อันนี้ขี่แล้วย้อนว่าทายาอันฉีดยาทายพยาธิให้เด้อ
ฉีดยาเบิดทุกโตแล้วเด้อครับมันกล้วยนี่ก็ฉีดเบิดทุกโตแล้วเนาะ
บ่ต้องตกใจ ฉีดให้ครับเพราะว่าออกจากนี่ฉีดวัคซีนให้ได้พี่น้องเด้อปากเท้าเปื่อยเพราะว่าโรคนี่มันหลาย
เออ
ป้องกันไว้นะครับผมฉีดยาให้มาทุกตัว
ครับผม เอาสุดท้ายคลิปขอฝาก
เดี๋ยวมีอีกตัวหนึ่ง
ยังมีอีกบ่ครับ
มีว่าอีกตัวหนึ่งครับ
ปาดโทมาหลายแต่ไปเอามาอีกครับสันเอาเบิ่งงัวอีกเด้อพี่น้องเด้อ
นี่
เบิ่งงัวเบิ่งงัวนี่ครับ เบิ่งควายแล้วก็เบิ่งงัวเด้อครับ ท่านดัดสำหรับท่านใดสนใจอยากได้ งัวเด้อครับทั้งงัวทั้งควายมาเบิ่งน้ำเพิ่นโลดเด้อครับเด้อ แม่นี่ก็ท่ายดีตัวนี้ครับ ควายน้อย นี่แต่ตัวงามๆเลยครับ มาอีกแล้วคุณพ่อ นี่ครับแม่ลูก แม่ลูกแม่ลูก เลี้ยงซ้ำนี่แหละครับพี่น้อง กินง่ายอยู่ง่ายครับกล้วยรุ่นรุ่นน้อยๆนี่ครับ รอเบิ่งอีกตัวหนึ่งนะครับ ว่าแม่เดียว ดู อัดแล่นออกมาแล้ว โอ้แดงดีด้วยควายงัวหน่อยแม่น นี่ครับมาอีกแล้วครับพี่น้อง ขาวบดนะครับ ราคาเท่าใดล่ะฮะ
แม่ลูกแม่แม่เดียวด้วยครับ เพราะว่าขายลูกแล้วแม่แยกลูก
ลูก
เปิดไว้อยู่สี่หมื่นเจ็ดพันห้าครับ
สี่หมื่นเจ็ดพันห้าร้อย
รับประกันตามนี้มันต้องมองนะครับ เพราะว่าแม่ขึ้นรอบนึงแล้วเด้อเป็นสัตว์รอบนึงแล้ว
เบิ่งนะครับเดี๋ยวผมพาเบิ่ง เบิ่งขานะครับจูงย่างให้เพิ่นเบิ่งนะครับ
ลูกขายไป
จูงย่างให้เพิ่นนึงเบิ่งแน่ ให้พี่น้องเบิ่งแน่อันนี้บ่แม่นลูกมันนะครับนี่หลานมัน
รับประกันตามนี้
รับประกันตำหนิงวดสูงร้อยสี่สิบกว่านะครับ
ร้อยสี่สิบห้าครับ
ร้อยสี่สิบห้า
ครับ
หน้าตาดีสวย
กินยาดีบ่เรียก
ราคาได้ก็ครับนี่
สี่หมื่นเจ็ดพันครับ
สี่หมื่นเจ็ดพันห้าร้อยนะครับ สำหรับท่านใดสนใจก็ทักมาเบอร์
หรือว่าติดต่อทางเฟซก็ได้ได้อพี่น้องเด้อ
เอ่อเอาเฟซใดครับบอกเพิ่นเนี่ย
เฟซอนุชนคนเลี้ยงงัวครับ
อนุชนคนเลี้ยงวัวนะครับทักไปก็ได้อยากให้เพิ่นส่งรูปส่งหยังให้ไปเบิ่งคันบ่คักใจก็มาเบิ่งเด้อพี่น้อง
ครับ อยากเบิ่งทรงลูกทรงหยังกัน นั่นมาได้ครับ
คันบ่คักใจก็ขี่รถมาเบิ่งเลยครับคันบ่ไกล
มาเบิ่งอยู่คอกเลยครับ
ครับผมราคานี่
อันนี้ราคาห้องซื้อๆพี่น้องขายบ่ฮอดครับ
ราคาห้องนะครับ
ตัดขึ้นกับขายหาลังเกีย
ว่าแต่ได้นิดหน่อยเพิ่นว่าก็ขายดอก บ่เอาหลายเด้อครับเพิ่นว่า
นี่แยกลูกออกไปได้เดือนกว่าแล้วพี่น้องเป็นสัตว์แล้วเด้อ
ครับแยกลูกไป
ลูกตัวแรกนี่เป็นตัวผู้
เอา
ขายไปแล้ว นี่แม่ขึ้นแล้วครับขึ้นเมื่อวันที่สิบปังหนึ่งหัน
แม่ก็สิพร้อมผสมนะครับผู้ใดเอาไปก็
ครับ
พร้อมผสมมักตัวใดก็ใส่ตัวนั้นนะครับนี่
แต่ว่าลูกนี่บ่ต้องห่วงครับแดงเป็นตะไนายผมขายไปแล้ว ลูกบ้านขาย สี่หมื่นห้า
ครับผม เอาเบิดแล้วบ่ได้ห่าง
ครับหมดแล้วครับผม
เบิดแล้ว ฝาก
ฝาก
ช่องผมแน่
ฝากกันด้วยพี่น้องซ่องเอ็มเค ชาแนล
<laughs> ฝากกดไลค์กดแชร์
ฝาก ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ใบบักกูดด้วยพี่น้องเด้อ
<laughs>
ครับสวัสดีครับ
ครับ
อะไรมา
สำหรับแรงนี้ก็เฮาก็ จบคลิปไว้เพียงเท่านี้กันเด้อครับเด้อ ฝากพี่น้องติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ช่องน้องใหม่นะเด้อครับเด้อ สวัสดีครับ